เดี๋ยวพาไปดูต้นมะขามป้อม ไปไหม <laughs> แต่ว่าใบเขาก็เหมือนใบมะขามอะ ต้นเหมือนมะขามอะค่ะ ใกล้ๆกันเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ถามว่าไม่ ไม่บะ ไม่ ไม่ ไม่หั่นเขานะ มันก็จะไม่เข้าเนื้อเนาะ มันก็ต้องมาเฉาะๆไหนๆเฉาะๆๆแล้วก็ ไอ้นี่มันจะได้ทานง่ายค่ะ แล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ในการดอง อ๋อ คุณสุภัตราเมืองจินดาบอกว่าที่บ้านหนูทำสวนมะขามป้อม อุ้ยดีจังเลย คุณสุภัตราปลูกกี่ไร่คะ ปลูกกี่ไร่เอ่ย แล้วทำยังไงขายสดเหรอคะ หรือแปรรูป คุณสุภัตราขายสดหรือแปรรูปคะ พี่ดำสวัสดีค่ะ ว้าว วันนี้พี่ดำเข้ามาด้วย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดนิ้วโป้งข้างบนให้ Kru~noo นะคะ แปดไร่ขายสดเหรอคะ โอ้ยดีจังเลย ส่งขายเองเหรอคะ ขายในออนไลน์หรือไปส่ง ไปส่ง ขายยังไงคะ ขายออนไลน์หรือไปขาย ไปส่ง ไปส่งร้านค้าหรือเปล่าคะ ขาย ขาย ตอนนี้กิโลเท่าไหร่อะคะ ตอนนี้ ตอนนี้มะขามป้อมกิโลเท่าไหร่เอ่ย พี่ดำสวัสดีค่ะ อ๋อไปส่งตลาดไทยเหรอ คุณสุภัตราอยู่จังหวัดอะไรอะคะ ราคาส่งตอนนี้ส่งกิโลละเท่าไหร่เอ่ย เจ๊ออนทำมะขามป้อม ทำมะขามป้อมดองน้ำผึ้ง อ่ะ คุณหนูก็ทำเต็มแค่นี้พอ เพราะว่าเราต้องเหลือพื้นที่ให้เขาแบบมีแก๊สออกมาข้างบนเนาะ อ่ะ พอเต็มแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ คุณหนูก็ใส่เกลือเนาะ อ่ะ ขออนุญาตใส่ไม่เยอะ ใส่แค่ช้อนชาเดียวพอ เพราะเดี๋ยวรสชาติเขาเค็มไป ใส่พอให้มีเพิ่มรส อันนี้ที่คุณหนูใช้ก็คือดอกเกลือเนาะ เป็นดอกเกลือที่ไม่ ไม่ ไม่เค็มจัด ดอกเกลือคือเขาเรียกว่าบางทีเขาเรียกเกลือหวานนะคะ เป็นดอกที่อยู่ข้างบนของ ของเกลือเวลาเขาทำเกลือ แล้วคุณหนูไปซื้อมา ราคาหลายตังค์อยู่เหมือนกันที่แม่กลองเนาะ เราก็เอามาปรุงอาหาร มัน มัน มันดีอ่ะ มันอร่อย มันบอกไม่ถูก มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบเค็มปิ๊ดอ่ะ มันอร่อยดี อันนี้ดอกเกลือนะคะ ใส่ไปแล้วเนาะ แล้วก็จะมาใส่ขิง อันนี้สูตร สูตรคุณปู่คุณหนูเอง เขาใส่ขิง คุณหนูก็จะใส่สักแว่นหนึ่ง ให้มันหอมๆ เจ๊ออนบอกขยันจริง ตอนนี้กิโลละยี่สิบ อุ้ย ราคาดีเนาะ ดีจังเลยอะ่ะ โอ้ แล้ว แล้วปีหนึ่งได้กี่ตันน่ะ ดีจังเลยอะ่ะ มะขามป้อมนี่ คน คน คนชอบทานเนาะ มีประโยชน์เนาะ เอาไปทำยาใช่ไหม Kru~noo ก็จะใส่ขิงประมาณนี้ค่ะ ให้หอมๆเนาะ ก็ปอกขิง ขิงอะ เมื่อ ว่า อย่างเมื่อวาน Kru~noo ผัดอะไร Kru~noo ก็ชอบใส่ขิงเนาะ เป็นคนชอบทานขิงไง ก็หั่นเป็นแว่นๆบางๆเนาะ แล้วเราก็ทานได้ด้วยอะ วางไว้ข้างบนเนี่ยค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมๆ บางคนเขาไม่ใส่แต่ Kru~noo ชอบไง ใส่ไปนิดนึง ให้มันหอมๆอยู่ข้างบน ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งขิง อ่า อันนี้ขิงนะ สามแว่นพอ แล้วก็ พี่เอออนบอกขยันจริงๆ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแคปภาพไปก่อนนะคะ เอาใกล้ๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยว Kru~noo ไม่ได้ ไม่ได้มีกล้องอีก อีกอันนึงทำภาพนิ่งเลยอะ <laughs> เอ๊ะ เก็บภาพนิ่งไว้อันหนึ่ง เจ้าออนทำอะไรอยู่คะ?